นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อันความฝันของคน นั้นต่างกัน บางคนฝัน เป็นจริงสิ่งที่ฝัน แต่บางคนฝันสลาย สิ่งหมายมั่น ทั้งหมดนั้น อยู่ที่กรรมเราทำเอ่ย ขอเจริญสุขเจริญพร พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้จะพูด เรื่องฝันของคน คนเมื่อเกิดมา อยากเป็นคนดี ของพ่อของแม่ของปู่ย่าตายาย จะได้ช่วยพ่อช่วยแม่ ทำมาหากิน สร้างฐานะครอบครัวของตัว ให้เจริญก้าวหน้า โดยดิ้นรน ให้มีฐานะเจริญรุ่งเรือง เทียมเพื่อนบ้าน บางคนคิดอย่างนี้ เห็นเขามีอะไร อยากจะได้เหมือนเขา ที่จะทำให้ครอบครัว มีอยู่มีกิน ช่วยจับช่วยบายมาตั้งแต่เล็ก ดังนั้นพ่อแม่ถามว่าโตขึ้นลูกอยากจะเป็นอะไร ลูกอยากจะเป็นทหาร อยากเป็นครู อยากเป็นอาจารย์ อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ อยากเป็นดารา มีหลายอย่าง ตามที่เด็กเคยพบเห็นมา ตอบบิดามารดาอย่างนั้น พ่อแม่ทำให้ลูกสมความตั้งใจก็มี ส่งเสียเล่าเรียน ได้สมความปรารถนา อันนี้เป็นหน้าที่ของบิดามารดา เป็นนายท้ายเรือ คอยคัดหัวเรือ ให้ไปทางที่ตนเองนั้นปรารถนา แต่ลูกบางครั้งก็ลืมคำพูด ที่ให้คำมั่นสัญญากับบิดามารดาก็มี เมื่อโตมีสิ่งอื่นมายั่วยวน เบนความตั้งใจไปทางอื่น อันนี้เด็กผู้ที่เป็นลูก ก็ทำตามคำที่ได้บอกกับบิดามารดาไว้ เอาให้ได้สิ่งที่ฝันไว้ บางคนฝันสลาย คือเมื่อไปครึ่งครึ่งกลางกลางก็ไม่ไป เลยเป็นคนที่ฝันสลาย ที่ตั้งอกตั้งใจเอาไว้แต่เล็ก อันนี้อาจจะเปลี่ยนความฝัน อยู่กินกับแฟน ก็เบนความตั้งใจที่ได้กล่าวเอาไว้แต่เริ่มต้น หันมาใช้ชีวิต การทำมาหากิน ต้องดำรงให้ชีวิตครอบครัวนั้นเจริญ ตั้งจุดหมาย การครองชีวิตคู่ ทำอย่างไรจะอยู่ด้วยกัน จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ในฐานะเข้ามาเรียนชีวิตคู่ เมื่อก่อนปากเดียว ต่อมาเป็นสองปากสามปากสี่ปากห้าปาก ถ้าไม่กำหนดทิศทางในการดำรงชีวิตของตน ดังนั้นดำรงครอบครัว ก็ต้องไปแสวงหาเงินทอง แสวงหางานรับจ้าง หรืองานส่วนตัว ต้องลงทุนลงแรงมากพอสมควร แล้วใช้สติปัญญาหัวคิดการกระทำ ถึงจะอยู่ในสังคมที่มีหน้า โดยที่บุคคลอื่นเขาไม่ครหานินทา อันนี้ผู้ที่จะตั้งตัวเป็นหลักปักฐานให้ครอบครัวของตนนั้นเจริญก้าวหน้า บางคนมีปู่ย่าพ่อแม่ที่ร่ำรวย ให้ต้นทุนสร้างฐานะโดยที่ไม่ค่อยลำบากเท่าที่ควร ดังนั้นก็มีความเป็นอยู่ที่ไม่ขัดสน แต่บางคนไม่มีต้นทุนต้องกระเสือกกระสน ทำอย่างไรที่จะอยู่ในหมู่บ้านนั้นๆ ให้มีความไม่ขัดสนเท่าที่ควร ก็ต้องแสวงหางานหาการ ไปทำไกลบ้านเหมือนกัน ดังที่เมื่อหลายปีก่อนยังไม่มีความเจริญ ยังพึ่งฟ้าพึ่งฝนกันอยู่ ผู้ที่ทำเกษตรกรรม ต้องบากหน้าไปทำงานต่างจังหวัด ลงเรือกลางทะเล โดยที่ไม่ได้ให้ขึ้นฝั่ง บางทีไป 6 ปี 7 ปี ทางบ้านนึกว่าเสียชีวิตแล้ว บางครั้งพ่อแม่ลูกเมียกรวดน้ำไปให้ก็มี อยู่ๆ ก็โผล่มา อันนี้เพราะความจนนั่นเอง ที่ทำให้คนดิ้นรนหางานต่างจังหวัดทำ โดยที่ไปแล้วไม่สามารถที่จะกลับมาได้สะดวก เหมือนอย่างขึ้นรถไปกรุงเทพฯ เมื่อมีเงินอยากจะกลับบ้าน ก็กลับได้ เรือหาปลานี้บางครั้งลงไปเป็นเดือนๆ ไม่ให้คนงานขึ้นฝั่ง เขามีหัวหน้าคอยควบคุม เมื่อจะเอาปลามาส่ง ก็ส่งในกลางทะเล มีเรือไปรับปลาในกลางทะเล ไม่ให้คนหาปลานั้นกลับง่าย เขาจะผลัดวันประกันรุ่ง ว่าปีนี้ปีนั้นทำนองนี้จะขึ้นฝั่ง น้ำมันก็เติมในกลางทะเล อาหารการกิน ไปส่งกลางทะเล เลยไม่ได้ขึ้นฝั่งสักที อันนี้ผู้ที่ไปทำงานไกล โดยที่มิได้ส่งข่าวให้พ่อแม่ทางบ้านทราบ ไปลงทะเลมิได้ขึ้นฝั่ง มีคนหนึ่งที่เห็น คือไปแล้วไม่ได้กลับบ้าน ที่กลับมาเล่าให้ฟัง ก็เพราะมีเรื่อง คือผู้ลงเรือ ก็จะมีสี่ห้าคน ลงเรือหาปลาด้วยกัน เขามาเล่าให้ฟัง มีการดื่มสุรา เมื่อดื่มสุรากันแล้ว ได้หลับพักผ่อน แต่คนที่ว่านี่ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วขึ้นไปเบาบนหัวเรือ เขาถือการออกไปเบาบนหัวเรือนั้น มีแม่ย่านางเรือ ซึ่งนับถือของคนในเรือ ก่อนที่จะออกหาปลา เขาจะไหว้แม่ย่านางเรือ แต่คนนี้เดินไปที่หัวเรือ แล้วก็เบา พอเบาเสร็จไม่รู้เขาตกจากเรือเมื่อไร มารู้ตัวได้ลงน้ำไปแล้ว เรียกคนในเรือ ไม่มีใครได้ยิน เครื่องเรือมันดัง ลอยอยู่อย่างนั้น แต่ชะตาไม่ถึงฆาต เขาบอกลอยอยู่หลายชั่วโมง ใกล้จะจมน้ำ โดยหมดแรง ลอยตัวอยู่เหนือน้ำทะเล ก่อนที่จะจมน้ำ เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ ลอยอยู่ เมื่อจิตใกล้จะตาย คิดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เผอิญมีเรือลำหนึ่ง แล่นมาตามหลัง ส่องไฟหาปลา ปลาช่วงไหนมันขึ้น ส่องไฟดูกลางคืน เขาส่องมาเห็นคนลอยอยู่กลางน้ำ เขาเลยแล่นเรือมาใกล้ๆ เอาเชือกเหวี่ยงไปคล้องดึงเขาขึ้นมา เขาเล่าให้ฟัง ตอนที่ดึงขึ้นมา รู้ว่ามีเชือกคล้องตัว แล้วไม่รู้ตัว มารู้ตัวตอนขึ้นบนเรือแล้ว เมื่อฟื้นได้อยู่กับเรือลำใหม่ เขามาส่งชายฝั่งกลับบ้าน กลับบ้านมาบวชแก้ซวย บอกอย่างนั้น อยู่กับอาตมาประมาณเดือนสองเดือน เขาไม่กลับแล้ว ลงเรือเข็ดแล้ว อยู่ที่บ้าน ทำงานโดยที่ไม่ไปแสวงโชค ความฝันว่าจะรวย แต่ก็ซวย เกือบเอาชีวิตไม่รอด ความฝันของแต่ละคนไม่ได้สมหวังตลอด มีคนหนึ่ง คนคนนี้มีครอบครัวแล้วในช่วงนั้น เป็นคนที่เจริญสร้างฐานะมา จากที่ไม่มีอะไร จนมีที่มีบ้าน มีรถกำลังดวงรุ่ง ไปหางานต่างจังหวัด ไปลงเรือกับเขา ลงเรือก็เดือนสองเดือน ขึ้นฝั่งทีหนึ่ง เมื่อขึ้นฝั่งจะมีโสเภณีมาขายบริการ ก็ไปซื้อบริการ เมื่อซื้อบริการแล้ว หญิงบริการก็บอกว่า ขอยินดีสมาชิกเอดส์คนใหม่ด้วย เราจะเป็นเพื่อนกันในความตายเอดส์ พูดอย่างนี้ มาเล่าให้ฟัง ไปเยี่ยมเขาในช่วงที่เขาไม่สบาย เป็นคนรู้จักกันดี ไปถามในเรื่องนี้ แต่เมื่อเขารู้แล้ว ก็ป้องกันตัว โดยที่เขามีลูก คือเขารู้ตัว ไม่อยากจะให้แฟนเขาเป็นกรรมเพราะเรากระทำไม่ดี ในเรื่องจะทำให้ครอบครัวได้รับทุกข์เดือดร้อน เขาจึงป้องกันตัว โดยที่ไม่ให้ภรรยาเขานั้นติดจากตัว ก็ไม่ติด ภรรยาต้องเลี้ยงดูลูกไป ส่วนเขาได้ล้มหายตายจากไป อันนี้เป็นบทเรียนผู้มีความเจริญ อย่าเหลิง ต้องคิดพิจารณาการกระทำของเราด้วย เมื่อเรารุ่งมาก อย่าหลงลืมที่จะตก เพราะคนเรามีขึ้นมีลง เมื่อยามขึ้นก็อย่าเหลิง เมื่อยามลง อย่าเป็นทุกข์ใจให้มันมาก ให้มีสติ การทำอะไร ไม่ประมาทแล้ว เมื่อขึ้นก็ทำสติ อย่าให้มันหลงลาภยศสรรเสริญให้มากนัก แล้วอย่าหลงการใช้จ่ายไปในทางที่ไม่ดี อันนี้ถ้าระวังอยู่ พิจารณาอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไร จะไม่ประมาท เพราะใช้สติให้รอบคอบนั่นเอง ถึงจะเป็นผู้ที่ว่า ยามขึ้นก็อย่าเหลิง ยามลงก็อย่าเสียใจ เพราะสิ่งที่อยู่บนโลกมนุษย์นี้ มันก็ย่อมมีได้มีเสียอยู่ธรรมดา ถ้าพิจารณาไกลๆ ตัวเรา ให้พิจารณาลมหายใจเข้าออก เมื่อหายใจออกก็เสีย เมื่อหายใจเข้าก็ได้ เลยไม่เป็นคนที่ประมาท มัวเมาในวัย จะทำความฝันให้เราสมปรารถนาเหมือนกัน การที่กระทำกรรมจะดีจะชั่ว ก็จะมาตอบสนองให้เราเห็นเป็นประจำ ถือว่าฝันของเรา ถ้ากระทำดี ฝันจะมีความสำเร็จ ถ้ากระทำชั่ว ฝันจะสลายได้ในสิ่งที่ต้องการ ดังได้ยกคำกลอนไว้เบื้องต้นนั้นว่า อันความฝันของคนนั้นต่างกัน บางคนฝันเป็นจริงสิ่งที่ฝัน แต่บางคนฝันสลายสิ่งหมายมั่น ทั้งหมดนั้นอยู่ที่กรรมเราทำเอ่ย ดังที่ได้ชี้แจงแสดงมา พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้